สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเวลาบ่ายโมง 45 นาทีนะคะ เราจะมาเข้าป่าสำรวจดูแล้วเราก็จะไปตรงนี้นะคะ ตรงที่มีฝรั่งวิ่งตัดหน้าตัดหลังพี่ฝน <laughs> เราจะไปดูว่าตรงนั้นน่ะจะมีเห็ดอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นมีรถสองคันวิ่งออกตามกันไป ไม่แน่ใจว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่า แต่พี่ฝนก็จะไปทางที่พี่ฝนเคยเดินนะคะ ทางที่คิดว่าคนน่าจะรู้น้อยหรือเปล่าไม่รู้ โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ นี่เปิดคลิปมาก็เจอดอกแรก ดอกแรกเห็ดเหลืองนะคะ ดอกแรกแห้นหมัน เอาไว้ก่อนนะคะ ดอกแรก นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะตัดขานะคะวันนี้ นี่ด้วยค่ะ ดูลักษณะป่าแล้ว แห้งๆนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนยังไม่ตกเลย ตั้งแต่วันที่มาเก็บกับไอวันนั้น โอ้ เห็ดหนังไก่จ้าเพื่อนๆ เห็ดหนังไก่ เราบ่นว่าฝนไม่ตก <laughs> ทำท่ามืดๆเชียวนะ ไม่ได้ใส่เสื้อกันฝนมานะคะ นี่ ดอกอ่อนๆ นี่ นี่จ้ะ แล้วก็นี่อีก ถ้าเขาเล็กมากเกินไปอ่ะไม่ได้เก็บหรอกนะคะ แต่อันนี้คือใช้ได้ค่ะ จะเก็บนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะตัดขาค่ะ นี่ นี่ค่ะ เจออีกแล้ว เห็ดหนังไก่ ตรงที่พี่ฝนเดินเข้ามาก็เจอเห็ดผึ้งนะคะ สี่ห้าดอก แต่ว่าแก่หมดแล้ว พี่ฝนก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ว่ากลัวเพื่อนๆเสียดายนะคะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง มีอีก เดี๋ยวพี่ฝนจะไปเก็บตรงนู้น หันไปแบบเจอสวยงามมากจริง จะไปเก็บมารวมกันนะคะ จะตัดขาทีเดียว นี่ แก่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ดอกซะใหญ่ขนาดนี้ ขอดูก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าจับก็ไม่รู้หรอก ใช้ได้ตรงนี้ เดี๋ยวจะตัดออกเอาเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเอาดอกนู้นก่อน เห็นสองดอกตรงนู้น นู่น ดอกนี้ถือว่าสวยนะ โอเค ทำยังไงเนี่ย เดี๋ยวกระเด็นเนี่ย <laughs> อึ๊บ เห็ดหนังไก่นี่ขึ้นแน่นมากเลยนะเนี่ย จริง โอ้ สามดอก ตัดขาก่อนค่ะ ตรงนี้ก็สวยงามอยู่ อย่างว่าก็ เพื่อนๆดูเห็ดดำ นี่ เห็นไหม ออกเป็นเล็กๆเล็กๆเต็มเลย สวยงามมากเลย ไม่ได้เจอแค่แผงนี้แผงเดียวนะ ตรงอื่นก็เจอ เนี่ยขึ้นเป็นยาวเป็นทางนู่นก็ใช่นู่นน่ะ เห็นไหม มองขึ้นไปที่เหลืองๆอ่ะ เนี่ย เป็นทางไปเนี่ย แต่ดอกเขายังเล็กอยู่ไง นี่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  ขึ้นเป็นไอ้นี่เลย เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วล่ะเห็ดเหลือง รออีกสัก2 อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งอะแหละ จ้ะ เอ้ย ไม่ใช่เห็ดเหลือง เห็ดดำ <laughs> โอ้ย พูดผิด ขออภัยนะคะ นี่ไง มันก็จะต้องมีตรงที่ เหลือๆเขาบ้างแหละเนาะ ที่เขามองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ดีใจจัง แสงแดดมาแล้ว เขาน่าจะออกอีกนะคะ เพื่อนๆดูสาเห็ด เห็นไหม ออกเต็มเลย แต่เราไม่มีมอสมาคุมอะตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นแห้งมาก กลิ่นหอมมากเลยเหมือนดอกไม้สุดๆอะ เพื่อนๆดูเห็ดนี้ออก กำลังออกเต็มเลย เห็ดนี้ที่ช่องพี่เอ็มออน ถ่าย ใช่เห็ดเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ เนี่ยเห็นไหม โฟกัสไหม น่าจะใช่ ละสายตาจากตรงนั้นมาตรงนี้ดีกว่า นี่ ดูความ ขาโต๊ะสนุกของเขาสิ ใหญ่มาก ใหญ่พอๆกับขาคนเก็บเลย อันนี้เล็กไป นี่มันใช่ไหมเนี่ย เรื่องจริงใช่ไหม ที่จะมีดอกใหญ่ๆเหลือถึงเรา ดูสิ เพื่อนๆ แข็งมากด้วยนะ เห็นไหม แล้วก็มีตรงนี้อีก ขาใหญ่ แข็งๆอ่ะ เห็นไหม ดอกนี้นะ โห สุดๆอ่ะ ชอบมาก แอบออกตรงนี้นะ ดีจังเลย อันนี้ รอดไหมเนี่ย อุ้ยรอดสิคะ นี่จ้ะ มาอีกแล้ว สวยไหม โฟกัสไหม สีสวยเนาะ กล้องกดไม่ไป เขาบอกก่อนนะคะว่าป่าเนี้ย เป็นป่าเห็ดเหลือง กับป่าเห็ดดำนะคะ นี่จ้ะ ซึ่งเห็ดผึ้งก็อาจจะมีแต่ช่วงฤดูกาลเขาอาจจะน้อยนะคะ นี่จ้ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่ฝนเข้าป่านะคะ ก็ ส่วนมากจะเห็นพี่ฝนเก็บเห็ดเหลืองซะส่วนใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเหลืองตรงนี้นะคะ โซนนี้ฝั่งนี้มันเป็น ฝั่งที่อยู่ข้างล่างนะคะ จาก ทางที่พี่ฝนเข้ามาเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนก็จะเปลี่ยนโซนแล้วล่ะ เอามอเตอร์ไซค์ออกจอดไว้ข้างนอกตรงปากทางเข้า เดี๋ยวจะไปย้ายที่นะคะ แต่ว่าก่อนย้ายที่ เราก็เก็บตรงนี้ก่อน 4-5 ดอก 6 7 8 ดอก นะคะ ดอกสวยๆก็เก็บไปก่อน อยู่ข้างล่าง ปิดไว้อย่างเก่า ก็ไม่รู้หรอกเขาจะออกหรือไม่ออกเราก็ปิดไว้เนาะ นี่ เป็นดอกที่แก่มากเลย แตกแล้วด้วย ดันมอสขึ้นมานะคะ สองดอกป่ะ สองดอก สาม สี่ <laughs> สี่ดอก ไม่แค่นี้นะ ทุกคนดูตรงนี้ สวยอะ เก็บยังไงล่ะ อันไหนอยู่บน อันนี้อยู่บน ความสวยของเขาดูสิเพื่อนๆ ถึงจะโดนทำร้ายไปบ้าง อุ้ย มันคนละดอกนะที่หล่นไปเนี่ย ไม่ใช่ดอกเดียวกันนะ คนละดอกเนี่ย สวยงามจริงๆ พี่อ้วน พี่อ้วนน้อย ได้พี่อ้วน นี่เป็นเห็ดผึ้งที่พี่ฝนเจอนะคะ ที่อยู่ข้างนอก แต่พอหันมาข้างในเจออีกสองดอก อยู่ตรงนี้ แล้วนู่นอีกดอกหนึ่ง ได้ไหมล่ะ ได้สิ เนี่ย ได้นะ พี่ฝนเห็นอีก เดี๋ยวนะ มันย้อนแสงอะ กล้องมันจะไม่โฟกัส โห ดูสิ แล้วก็อยู่ตรงนี้ข้างๆกัน เดี๋ยวจะเอาให้ดู ดูสิ ขึ้นเรียงกันสามดอกอะ แต่ดอกนี้ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ได้แน่นอน ดอกนี้ได้ขา ดูสิ เพราะว่าถ้ารังผึ้งเขียวขนาดเนี้ยไม่ได้แล้ว แต่ดอกเนี้ยน่าจะได้ ได้ค่ะ ดอกนี้อ่อนอยู่ โอเค ได้สองดอกตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นสองดอก อีกแล้ว ถ่ายรูปก่อน สวยใช่ไหมล่ะ ดูดิ กำลังเล็กๆ ดอกเล็กๆก็จะไม่เอานะ มีทั้งกำลังที่จะขึ้น แล้วก็อันนี้ก็คือแบบว่าเขาเริ่มเกือบจะแก่แล้วล่ะ เขาแก่แล้วล่ะ แต่ก็ยังสวยใช้ได้อยู่นะ ขาใหญ่มาก อ้วน เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ พี่ฝนจะไปตกปลา น่าจะเป็นวันเสาร์แล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ฝนจะถ่ายทอดสดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ก็จะไปแคมปิ้งนะคะ อาจจะไม่ได้กางเต็นท์นะคะ อาจจะเอารถบ้านไปหรืออาจจะเช่าอะไรนะ บังกะโลเล็กอะ่ะเขาเรียกอะไร cabin นะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดให้ดูเนาะ ไลฟ์สดไลฟ์สด โอ้โห เพื่อนๆ วันนี้เจอหลายเห็ดเลย นี่เห็ดขอนสนออกแล้วเนี่ย กำลังออกเพื่อนๆ โอ้ยเพิ่งเจอนะเนี่ย ดูสิ เป็นไปตั้งหลายอาทิตย์นะเนี่ย เป็นเดือนเลยนะ เพิ่งเจอนี่แหละ โอ้โห เราเจอเห็ดผึ้ง3 ดอก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ไปดูกันค่ะ นี่ก็คือดอกแรก พัง เอาไงกับเขาดี เอาขาเนาะ โอเค นี่ก็คือดอกที่สอง ปึ๊บปึ๊บ แข็ง แข็ง โอ้ย อ่อนโจ๊ะเลย ดอกนี้ใช้ได้มาก ดีมาก ดีสุดๆ สมบูรณ์สุดๆเลย โห แข็งโป๊กเลย ที่แรกเห็นดอกเดียว เพราะว่าตรงนี้รอยถอนไปแล้วสองอัน สองสามดอกนี่รอยถอนไปแล้ว อันนี้ที่เห็นนะคะ แต่ว่าข้างๆกันตรงนี้ นี่อีกดอกหนึ่ง แล้วก็ข้ามไปตรงนี้อีกหนึ่งดอก ดูสิ ตะมุตะมิ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูจริงๆก็ไม่เห็นนะ เราต้องแบบว่า อุ้ย อุ้ย มีสองดอกคู่กัน เราไม่รู้อ่ะ เราไปโดนเขาแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ เอามาแล้วเนาะ เอ้า หัวหลุดอีก อึ๊บ ไม่งั้นเราก็จะปล่อยให้เขาโตกว่านี้หน่อย อันนี้มีรอยคนมาถอนไปแล้วเนี่ย สองสามดอก นี่หนึ่งสองสาม อันนี้น่าจะขึ้นทีหลัง น่าจะมีคนมาเก็บ2-3 วันละ อยู่ใต้ไม้ คิดว่าจะเก็บได้ไหม เก็บมาแล้วสภาพจะดีเหมือนเดิมไหมอ่ะ <laughs> ลุ้นกันค่ะ อุ้ย สองดอก เอาดอกเดียวก่อน โห ความขา สวยงามจริงๆ แล้วนี่อีกดอกหนึ่ง นี่ก็ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ดูสิ โอ้ ตรงนี้ข้างๆกัน อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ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  ขึ้นแทรกกับกิ่งไม้เห็นไหม กิ่งไม้ ขึ้นแทรกมา เขาก็อยากจะโต อึ๊บ